อาสวัสดีสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องบรรจุคู่สุขอนวันนี้ก็มาพบกับสองพน้องนักบ้านอีกคือเก่าเนาะวันนี้ก็สิมาพาพี่น้องเนาะไปเบิง่งเรียกว่า,าบ่งผลงานเนาะก็คือการติดตั้งเรื่อการเดินฝ่ยถือว่าสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดินห,ห้องเรียนมัธยมต้นบ้านดอดแดดอ้าวเป็นไงไดนก็ไปเบิ่งไปชมกันตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่เดินโรงเรียน ซั่งเรียนมัธยมต้นวัดแดงแก็มีอยู่หกห้องหนึ่งห้องกาศน,นี่พี่นั่งอันนี้ก็คือสภาพห้องจุดที่ว่าเราเดินไปก็มีอยู่ที่ว่าสี่จุดเนาะห้าทางกระดาน่งมีพัดลมสองหน่วยเป็นพัดลมแขน ไปด,ด่านเนาะแล้วก็รอดอยสองลอดเด้พี่นองอันนั้นลอดหนึง่งนั้นลอดหน,น,นึ่งใส่กับนั่งนั่งอยู่ยไม่เมยอแหงเรือว่ามาแต่ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงมาแล้วประมาณตอน บ่ายกว่าๆห้องนี้ก็ถือว่าเคนยังเห็นยนมั้งนี้ก็เห็นถือว่าเห็่ยนมัทุกห้องว่ะมีห้องหนึ่งที่ผมจ่ได้เห็นก็คือห้องมอสี มีแต่ห้องวัสซีนี่เนาะเที่ยวมาได้เห็นนะคือคนที่เ,เป็นผึกวนะิชาภรศึกษาเนอะเรื่าวิากีฬาอันนี้ก็คือไอ้น้องหญิงคนดิ้งกีฬาเนาะเรืยอว่าวอลเลย์บอล

แต่ว่าพื้ที่แพ้จะให้วิตพื้นเนาะฉันว่าวันนี้กอากาศก็คือถือว่าพอดีอบอุ่นพี่น้องบริเวณคือช่องสามมือหลังนี่อันนี้ก็คือห้องเหียนนอกบริเวณที่ว่าทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นห้องการแล้วพี่น้องตรงนี้ห,อ 4, หอ้องมอซีมอสามลดนั่งกันไปคุณจะคุณจะเป็นมอหนึง่ง จะว่าทางด้านล่างก็ม <sm> <oo> <m> ีเห็นก็จะเป็นป่าไม้ก็มีห้องน้ำเนาะห้องน้ำมีห้องน้ำสายอ่ะสบายดีพผ่น้องน้องมาๆพี่น้องกินตำทพุนนี่คือเนาะ ตำขูนหรือว่าตำหนมจีนอันนี้อยู่หันค่าอย่ข้างหงเหียนอยู่เนาะมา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 ,ามาทำน่อยบรดเหียนนะหน้อยบอบ่บดเหียนบรดเหียนอ้ายางัก็เพีนเหียนลาเหียนอะไรด้เอาก็เหีนะะนยนหน่อยหนึจีลาน่ั้นก็เป็นละบ่เป็นแล้วเป็นแล้ว นี่กินดูเดียังง่ายมีแซบบ้าแซบแซบแซบมาก้วเร่มพลอยหอก้องมะนี่พี่น้องคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่นมไม่แม้ก็จบแซบแซบ้อง นี่แหละเรีว่ <át> วาตามมันจะยมกันหรือว่าปฐมกับซีคือกันพี่น้องเอ้าเลิงมาให้แม่จองหนึ่งท่นกับซีกันไายมีคู่กันไหมไม่พวกยังกินชาเขียวกันนะปุกเห็ดเรื่องเมื่อยกินน้ำเย็นๆใช่บนี่ยพี่น้องอันนี้อันจองเท่าไหแก้วเท่าไหร่ก่อนนี่นะจองละพันจองละพันกีบเนาะไม่ครับคนไทยเขาเจะวิ่งอกพันบาทเลยทันกีบเลยว่าถ้าว่าเป็นเงินบาทกันเท่าไหร่วะ หนึ่งพันกีบพันกีบเหลาโมเมนต์พันบาทไทยกที่ยวเที่ยวเวลาเด็กนะเวลาเวลาพักกับพี่น้องไปไปนี่อันนี้กระลูกสายนี่กลูกสายนี่เชยเช้โมงเชยเชนะไปพี่น้องพาพี่น้องเลาะมึงต่อยพี่น้อง จะไมเลิ่อนเต็พไ่ละห้องห,หนึ่งนี่พี่น้องอันนี้ก็คือห้องมอหนึ่งเนาะจะหาบุลัยเข้าไปเพราะว่าอาจารย์เพิ่งยังนั่นนี่พี่น้องจะมีพัดลมเนาะตีดต่อ,อน,นี่ก็คือรอดไฟแต่ว่าห้องหนึ่งคือว่ามีรอดไฟสองรอดแล้วก็พัดลมสองตัว เป็นไก็ไ้เชแนีนะอกมาเดอมาผักกานป๊บกกินนไมกินนกินนมีนี่พี่น้องตบกระนป๊อบมาแล้วปักกายันกองกินคนเดียวก็ได้ nó nó anh hiền chị ai có nghe nó ba mươi năm đi chơi cả đàn không kẹt trong cả đời với keo trong phát tích này con như là anh cho con nó chán phải giờ nó nó ให้เราุดซ้อมเต้นด้วยมั้งคนงานได้จานด้มาคนาะคเดียวได้อยู่อไยพ่อหรอหลงยันไยงพวกนี้มันซีโ่คอยกินไย่ไหมอือเพราะว่าเปิดแล้วเปิดทดลองแล้ว รอดไฟมันก็เป็นรอดที่ว่าประหยัดด้ยแต่พวกนี้ได้สบายแม่นไหม่วยไลน์แห so ่งหมาะปกต้งน้ำเมนเมนเมนไหมช่วยไลน์ดอกไฟมันก็ไม่ได้สูบเปิดนะใส่เสื่อมีแต่แนะน้ำเล็กน้อยแนะลูกศิซีดนะนักเรียนนะเน้นอ่าชาวบ่อจำเป็นกับบ่มนุบ่อห่อนกับบ่มข้าวเปิ้ลห้อนเปิ้ลเลิกวดสมองแล้วัดเวลาเฮียนแล้วกับมอดไว้ พอดีอาจารย์รที่ชอบอาจานเลยเนาะอันนี้เนาะถือว่าบม่อกว่าจะเป็นฟืนไฟหรืยอยังต่างๆนี่ถือว่าเป็นไรายได้มาจากจากจากใส่อนนีออ้ส่วนหนึ่งลักลักเน็นส่วนจากยับผู้่น<อ>มาสวยเนาะอา้อนกันมาแต่มันยังบบคออันสามหอนะ่อนะพวกห้ากาเอาเงินรวมเลนรวมของเฮียนกันสมาคมนี่แและ แต่ว่าที่ที่อันท,ที่มันบอ่อพ่อหนิมันบระจันแมนที่มันบ่อพ่อนะราะว่า,วานี่เนาะการเดินไฟที่ว่ามันบอ่อพอนาะมันยังขาดอีกสามห้องพี่น้องแล้วก็กเพิ่นก็เอาเงินรวมของทางองการนี่ออกก่อนแมนเงินรวมของทางการออกก้อน,น,นจ,นนนจ้าจ้าจ้าตัวตอนนี้ก็บที่ว่ายัางที่ว่าครบเลยบอกเพียงพอเลยประจัน

ผู้ใดที่ว่ามีจิตใจเนาะจิตใจบุญหรือว่าจิตใจชาติทาจะสอยเหลือทางโรงเรียนผนได้เนาะที่อโรงเรียนมัธยมต้นต้นบารแดงอ่าขอบใจอาจารย์ขอบใจขอบใจเจ้าเจ้าจ้าเนี่ยเห็นว่าพี่น้องสภาพโตัวตั้งกระดาน อันนี้ก็ตตามเนาะเจ้าตัวกระเตกเก่าๆนะน้องเจ้าเฮียนก็สิประมาณนี้พี่น้องเจ้าบ่ นะอันนี้ก็ือว่าทดสอบบางน้องทดสอบบางระบบไฟเนาะเรือว่าระบบไฟหรือว่าพัดลงแต่ละห้องนะการทดสอบไฟเนาะแต่ละห้องอปกติดีพี่น้องระบบ พัดลมหลอดไฟเทวาใช้างานได้ปกตินี่แหละพี่น้องโรงเรียนกน็ประมาณนี้เนาะนี่คือโตตั้งโตตั้งกันทุกวันนี้พี่น้องถือว่าโรงเรียนกับพระธรรมได้เทวาสมบูรณนะ์เนาะพี่น้องแตกเล้ามาแล้วนี่พี่น้องเทวาแตกเล้าสุดสมแล้ว เวล,ลาทุ่มแหงมนนะเนาะเดี๋ยววัที่เ์า้าไปเดินพี่น้องเห็นมัทยนอมเอาเปนน้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบแต่เพียงตัวนี้เด้อจอนไดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะทางเหียนมัทเยมตน้นต้นแดงเนาะที่เพ่นเอื้อนพ่นหาเนะาะจนใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม s u b s c r i กดกระดิ่งเนาะพบับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆอ้สดีสดีสวัสดีพี่น้องขอบใจขอบใจ